สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานให้ก็นะครับวันนี้ผมพาพี่พ่อน้องนะครับมาหาง่วงงามๆกับเฟรมใหญ่ๆราคาเกษตรกรจับต้องเลยนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับพี่น้องพี่น้องเรียกร้องหลาย ลงคลิปไปเมื่อกี้กับหมู่บ้านหมู่ก้อนกับเบิร์ดครับข้าวเดียว วันนี้กลับมาหาครูตาครับครูตาสวัสดีครับผมบ่เบาเสียเวลาครับพี่น้องเพราะว่ามาตอนค่ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับ
ฝนที่โตค่ำแล้วครับเนี่ย
อืม
เอาครูตามาวันนี้มีที่เด็ดให้พี่น้องด้วยกัน โอ้แม่นี่คือไงแท้
ครับ
บ่บ่เสียเวลาได้พี่น้องเอา ไปตัวแรกเลยแหกหมานตัวนี้ลูกผู้ใดครับตัวนี้
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกเง่าเง่าครับหนาหนาแดงแดง อ่ะอ่างใหญ่ๆโบดครบเครื่องหัวโล้นพร้อมเนาะ
โอโลนท้องแรกครับ
โอ้ทองแรกพร้อม
ครับ
โอ้พี่น้องเป็นแม่สาวทองแรกนะครับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกทองกับผู้ใดครับตัวนี้
เค เอฟ หกแปดครับผม
เค เอฟ หกแปดได้ยักเดือน
ใบหลอด ได้สี่เดือนครับ
สี่เดือนครับพี่น้องเอา
มีคลิปตรวจท้อง
แม่สาวซี วาย ศูนย์เก้าหกท้อง เค เอฟ หกแปด
มีคลิปตรวจพร้อมครับ
มีคลิปวิดีโอการตรวจพร้อมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นใบครับพี่น้องเอา
ครับ เบิ้งใบเลยครับ
มีมีใบแล้วครับ
เค เอฟ หกแปด
เค เอฟ หกแปด
ลูกซี วาย ศูนย์เก้าหก
อ๋อ
ผสมกับ เค เอฟหกแปดท้องแรก
นี่ครับ เคเอฟหกแปด อ่ะมีใบมีหลอดเอกสารครบถ้วน อ่าสิเข้าสี่เดือนแล้วเนาะ
ครับ
อ่านี่ครับเป็นแม่สาวทองแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ้ง ผู้ใดต้องการงัวงามๆกับจิ้มใหญ่ๆสิ
ครับ
ป๊าดกุกหางกันพี่น้องเอา เอานี่
สูง สูงร้อยสี่สิบสองบวกอยู่ดอกบวกลบ
สูงร้อยสี่สิบสองบวกเนาะ
บวกลบครับ
อ่าบวกลบพี่น้องนี่โอ้หางเป็นพ่วงลามเกือบตกดิน
ท้องแรก
นมอะไรนมซีครับนมงามๆเลยครับ
พ่วง ครับ จับหนอกงาม
นอกตั้งเลยเนาะ
หนอกตั้ง ปานมั่วผู
โอ้ว่ามันงัวผูครับพี่น้องเอานี่
หัวโลน ติดบูทเครื่องดำ
ติดโบสครบเครื่องเครื่องดำ สูงวันร้อยสี่สิบสองบวกลบเนาะ
ร้อยสองแมนครับ
อ่ะเป็นแม่สาวทองแรกนะครับกับ เค เอฟ หกแปด
บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิเนาะคือรับประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับหู้พร้อมเชื่องพร้อมกินยาดี
อ๋อเชียงเชียงครับพี่น้องเนาะ บาทที่นี่สิถามราคา
เปิดไว้
เปิดไปเท่าไหร่
พิเศษ
เปิดไปพิเศษเลย
ราคาท้องแรก
ของแรก
หัวโล้นท้องแรก ลูกซีไว้ กับทองกับเก้หกแปดเปิดไว้
เปิดไป
เจ็ดหมื่นห้าต่อรองได้เยอะเหมือนเดิม
เจ็ดหมื่นห้า
ครับราคา
ต่อได้หลายขายถือ
ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานพร้อม
แมนครับ
ถ้าเป็นในเขตอีสานส่งฟรีครับตัวนี้เป็นแม่สาวทองแรกนะครับกับ เค หกแปด มีคลิปวิดีโอการตรวจรับประกันท้องล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่ะพี่น้องนมงามๆครับเนี่ย
ตะกี้ก็แสนสองหมดแล้วตะกี้
ตะกี้แสนเรื่องว่ารักแสนเลยน้องเนี่ยนมงามซีครับ
แสนสองแสนสามหมดแล้วตะกี้
แข้งขาดีนะครับเล็บกะงาม
หนังมันดีครับเนื้อหนังดีนี่
หนังหนาเนาะ
ตั้ง หนังดี
หนังหนาครับตัวนี้
หนังตั้งดี
เป็นแม่สาวทองแรกนะครับกับ เค หกแปด
อนาคตไกลครับ
อ่ะ ปกติกับง่วรักแสนเนาะอันนั้นทองสิ
แมนครับ แมน
เปิดราคาไปที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
ครับ
เอาราคาต่อรองได้นะครับหลาย
หาง หางงามพ่วง
หลายบุละ <laughs> ต่อรองได้เอาเอาพี่น้องมาจากใส่ตัวหนึ่งเดี๋ยวมันตื่นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปตัวต่อไป ตัวนี้นะครับเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
บ่มีตำหนิครับ
ผมมีตำหนิเนาะป้าพี่น้องมึงตัวนั้นโอ้เป็นทหารแต่ตัวนั้นไหม
รับประกัน
เอานี่ครับยืนงามครับตัวนี้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวย่างให้เบิ้ง
เอาเจ็ดหมื่นเอาพี่น้องเอายางเบิ้งยางพี่น้องเบิ้ง
ย่างให้เบิ้งครับ
เนี่ยเนี่ยเอาพี่น้อง
ครับ
นี่
ย่างปานพระบิ
มาถ่ายตอนแรกที่เก่าแล้วพี่น้องนี่
ครับ
ว่ามันง้อผูเนาะ
แม่น
อ่าแม่หัวโลนพร้อมนะพี่น้องนี่
ย่างให้เบิ้ง
อ่าหนาหนา
เล็บขาแข้งดีเล็บก็ดีขาแข้งดี
กกหางใหญ่ๆ อ่าเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาต่อรองได้หลายนะครับพี่น้อง มีเงินสำใดก็โทรมาสอบถามผู้ตานะครับพี่น้อง อ่ะบทครบเครื่องส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะ
ครับ
เอาที่เด็ดตัวแรกครับเอาตัวต่อไปเลยครับอันนี้
ท้ายรถงามอยู่
เอาพาพี่น้องชมตัวต่อไปครับ เป็นงัวเฟรมใหญ่ๆพี่น้องเป็นแม่ลูกลูกแม่นะครับพี่น้องเปิดว่ามันงัวเลือดลอยครับตัวนี้ เอาแม่ลูกแดงๆอ่างใหญ่ๆหนาๆครับตัวนี้ โอ้ถ่ายครับใหญ่ครับใหญ่แน่พี่น้องเอาตัวนี้ ผู้ใดมองหางัวเฟรมใหญ่ๆครับนี่ เอาถ่ายหนาๆ หางงามเป็นพวงเลยครับตัวนี้ แม่ลูกลูกแม่เนาะ
ลูกแม่ครับลูกแรก
เอาลูกผู้ใดตัวนี้
ลูกวิโก้สองล้านครับ
ลูกวีโก้สองล้านครับพี่น้องตัวนี้
ได้เดือนกว่าครับ
ได้เดือนกว่า
ลูกแรกครับ
อ่าเป็นแม่ลูกแรกนะครับพี่น้องผู้ใดมองหางัวเฟรมใหญ่ๆ
ท้องแรก
บ่ต้องไปพัฒนายากเนาะ
เนี่ย
คู่เดียวจบเลย
<laughs>
ตัวนี้แม่ลูกลูกอ่า วีโก้สองล้านเนาะ
สองล้านใบหลอดครบครับ
อ่ะมีใบเอกสารใบหลอดด้วยครับพี่น้องนี่
ให้ลูกงามครับ
คลอดวันที่
ลูกก็ได้ลูกก็งามครับ
เอ่อคลอดเดือนมีนา
แม่น
อ่ะคลอดเดือนมีนานะครับพี่น้องเนี่ย
ได้สองเดือนกว่า
ประมาณสองเดือน
ครับสองเดือน
อ่านี่ครับคลอดวันที่ยี่สิบสาม
สิสองเดือน เดือนกว่า
เดือนยี่สิบแปดยี่สิบแปดตัวนี้ยังไม่ถึงหอดสองเดือนตัวนี้
หลังแตกมาหญ้าเลยวะเนี่ย
อ๋อคลอดวันที่ยี่สิบแปดมีนาได้พี่น้องเอาลูกวิโก้สองล้าน
นี่หลังแตก หลังแตกมาหญ้า
คลอดวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาจะสองเดือน
จับหนอกงาม
เอาพี่น้องลูกวิโก้สองล้านนั่งหนาๆครับเบิ้งลูกกับพี่น้องเนี่ย ผู้ใดมองหาพันธุกรรมดีๆ
หนัง จับหนอกสวย
ตัวใหญ่ๆจังซี่พี่น้องได้แค่ บ่ถึงถึงสองเดือนนะครับพี่น้องตัวนี้ อ่ะลูกวีโก้สองล้าน ได้เดือนเศษๆเดือนกว่าเดือนกว่าพี่น้อง อ่ะ ส่วนแม่นี่ย่างหนาย่างใหญ่เลย
หนังดีครับเบิ่งหนังข้อตั้งอ่างตั้งอยู่
นี่ครับพี่น้องโอ
ลูกไหมเฮ็ดอ้ยู่อยู่ไหมเฮ็ดอัญญะอยู่นี่
โอ้ กองอาญาเลยเนาะ
หนังหนัง
โอ้เอามาเบิดเลยแม่เบิดละแม่ก็งามเลยครับพี่น้อง
หมกเผา อ่า
งัวตัวนี้มันเป็นงัวเลือดลอยเนาะ
ว้าย
เอาพี่น้องแม่หัวโลดนะครับเป็นแม่ลูกเอ่อแม่ลูกแรกนะครับตัวนี้
เรียบร้อย อืม คักมาเนี่ยแท้
มาเอาเบิ้งแม่ครับพี่น้อง
ผู้ใดเห็นนี่คนคิงลุกเลยครับนี่งวดตัวนี้
โอ้ยยังไงยังหนาเป็นเบิ้งถ่ายพี่น้องเนาะ อกหางใหญ่ๆ
งามคัก
หนอกตั้งหลังตรงครับว่าเป็นงัวผูครับตัวนี้
อืม งวดดูกหมูบ่มีจอยเลี้ยงไปจังไดก็บ่จอย
อ่ะ ไม่ ยังไงเลยพี่น้อง
จับหนอกงาม
ใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้
หนอกตั้งเทเลอเลย
แต่ปกติตัวนี้ก็เป็นหลักแสนแล้วครับตัวนี้
หมด อ่า
ตัวนี้ก็สิว่าแสนกว่าบุญดี เอาแต่ว่าเดี๋ยวสิถามราคาให้ได้พี่น้องอ่ะนมกะซี
นมซี
นมนมงามนะครับนมซีอ้าวแข้งขาใหญ่
นม
บ่มีตำหนิ เอาผู้ใดม่วงหาง่วงเฟรมยังไงสิครับนี่ ลูกอ่าวิโก้สองล้านสิเขาอ่าสองเดือน
แมน
บัตรวาบ่ต้องหอดนะครับพี่น้องนี่
งัวมีคุณภาพ
แม่นี่สูงประมาณร้อย
ร้อยสี่ห้าร้อยสี่ห้าบวกลบครับ
แม่สูงประมาณเท่าไหร่ ร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับพี่น้องเอาตีตามไป
มีคุณภาพครับชุดนี้
อ่ะชุดนี้เล่นของไงครับคุณตา
ของมาตรฐานเลยยี่ห้อขึ้นห้าง
เอา เอา
ของห้างครับนี่
จูงไปใส่บ่อายคนแน่นอนครับตัวนี้บักไงเลยพี่น้องนี่
ชุดนี้
เออยังหนายังไง อ่ะนี่ครับ โคมนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้พิเศษราคาหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทได้พี่น้อง
เอาไปเลย ครับ
เอาเป็นแม่ลูกงามๆครับแม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่
ลูกวีโก้สองล้าน
ลูกเฮ็ด
ยังไม่ถึงสองสองเดือนนะครับพี่น้องนี่
ลูกหนังดีครับหนัง
หนังหนาๆย่นๆครับนี่ อ่ะตัวแม่ย่างหนาย่างไงเลย
พูดนะ
ราคาต่อรองได้หลายปะ
ต่อรองหลายๆส่งฟรีเขา
ต่อรองได้หลายหลายเติบนะพี่น้องแล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเปิดราคาไปที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับ
อ่า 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 ยังหลงเหลือให้เห็นคือเก่าหลังง่วงงามน้ำกุตตาฟาร์ม
เอาพี่น้องนี่ราคาง่วงงาม
มีบ่พ้นดอกมีสายตาคุณตาฟาร์มไปบ่ได้ดอก สิไปเสี่ยงไปแก่ได้
ผู้ใดมองหา ง่วงงามครับราคาพิเศษเลยครับคมนี่
อ่า สิไปไว้ใส่ก็เห็นคือเก่าคุณตา
นี่คุณตาเสาะหาผู้ใดมองหาง่วงงามเขาคอกเขาฟาร์มครับพี่น้องตัวเดียวจบเลยแม่ลูกลูกแม่ลูกวิโก้สองล้าน
นำมาคือเก่า อ่า เจ้าสิไปเสี่ยงไว้ในบันไดข่อยก็เห็น
<laughs> เจ้าสีเสียใส่กูตาหาพ่อเบิด
อ่า
เอาบ่ต้องถึงสองเดือนนะพี่น้องนี่ เอาลูกวิโก้สองล้านครับมีเอกสารใบหลอดนะครับ
หลังแตกมาย่าเลยเบิ่งนี่
อ่ะพี่น้องนี่เอา
คุณนะ หลังแดงกำลังขึ้น
นี่ เฮีย
เออ มีหยังคือคักแต่งัวไหม
เอาเอาไป เอาไปทีเดียวจบเลยครับพี่น้องนี่
คุณนะเบิ่งแตะแม่รถ
แม่ลูก ลูกวีโก้สองล้านแม่ลูกแม่เป็นลูกพ่อได้ก็
ครับ ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
ลูกซีบายศูนย์กับหกก็ว่าผมมาเป็นงวดเลือดลอยพี่น้องเพราะว่ามันหนาใหญ่อีหลีตัวนี้ครับนี่
ครับผม ครับ
เอา
แม่ลูกแรกแม่แรกจังสิล่ะมันไม่แม่ไม่
เออ ใหญ่ครับงามครับพี่น้องเอา
แม่ อ่า
ถ่ายว่าหมูเนาะ
หางกับพุ่นน่ะ
โอ้ยหางกับเป็นพวงงามครับนี่
งามครับหาง
โคมนี่เปิดไว้ในราคาหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ราคาต่อรองได้หลาย
ต่อรองได้ครับ
แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
ครับ
พี่น้องอยู่ไกลสามร้อยโลก็ส่งฟรีนะครับ
ครับ
ราคาส่งก็หลายพันเนาะ
ลูกกับหู้ครับลูกหู้ดี
สี่ห้าพันพี่น้องนี่ โอ
เอาไว้แต่ห้ยอก
มาแล้วพี่น้องนี่นี่ เอา
บ่แพงครับราคานี่บอกเลย
เนาะ
งวดชุดนี้
จบเลยครับพี่น้องได้แม่ลูกก็ไปพัฒนาต่อนี่พี่น้องเนี่ย
แม่ท้องกับ แม่ท้องกับบ่แพงเอาสามตัวเหมาพิเศษ
นี่
รถพิเศษเลยหัวโล้น
คันเอาสามตัวนี่ชุดตั้งฟาร์มเลยเนาะ
แมน
กับตัวแรกครับพี่น้องเนี่ยเอา
เนี่ย
ถ่ายหนาๆใหญ่ๆหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทได้ครับพี่น้อง
ครับ ช่วงงัวลงตะกี้มันบ่ได้เด้นี่สองแสนกว่าเด้งัว
สองแสนกว่าราคาประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
อืมแม่แรก
นี่แต่ว่าตัวนี้มันใหญ่เลยครับแม่มันไอ้แม่อ่างใหญ่หนาลึกครับตัวนี้ แข้งขาใหญ่บักคักเลยนะครับตัวนี้
หู้พร้อม
โอ้ย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับ
อ่ะลูกก็ดื้อตามภาษาเด็กน้อยครับนี่ไปเล่นกับมูครับตัวแรกนะครับตัวข้างใน
ธรรมชาติ อืมเอาฝากเบอร์โทร
เอา เอาผู้ตาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับบัดนี้
ครับมื้อนี้ก็ทายเป็น อี พี เลยนะสิบสามสิบ
สิบสิบกว่าแล้วครับ
สิบกว่าเลยครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาเอ้ย
อ่าวันนี้ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่พฤษภาได้พี่น้อง
ยี่สิบสี่พฤษภา สองห้าหกหกครับ
ผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็เปล่าโทรมาสอบถามได้
ก็เบอร์เบอร์คุณตาก็ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
เจ็ดห้าหกหก
เจ็ดห้าหกหกนะ
เบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ผู้ใดแอดมากก็ได้
ครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์
เก้าห้าหกศูนย์เนาะ
น่างามนะครับตัวนี้
อ่าหรือว่าจะมาชมตัวจริงในอยู่ที่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะ
บ้านเขา ครับ
มาเบิ่งตัวจริงพี่น้องรับรองคุ้มเกินคุ้มแน่นอนครับโคมนี่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับแต่ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งบักเผาเนาะ
อืมครับเออคนละ
อ๋อใหญ่ครับพี่น้องนี่ว่าเป็นง้อเลือดลอยครับบักเผาเนี่ย โอ
หลัง้ เบื้องหลังลูกมันนี่เบื้องหลัง
เอาพี่น้องเบิ่งอีกครั้งเบิ่งอีกครั้งครับพี่น้อง
งัว แตก คนนะ
อ่ะนี่
หลังแม่กับ หนอกไง หูห้อมงัว
เผาบักเผาใหญ่บักขัดพี่น้องมึงเนี่ย
เอา
โอ้
ผู้ใดมาหนีบ่ออกนะครับคันว่าเบื้องตัวจริงหนีบ่ออกเลย
<laughs> รับรองว่าถือใจแน่นอนครับพี่น้องโคมนี่
หนีบ่ออก
เอา เอาสำหรับคลิปนี้กับมันหมานี่ก็ครับผู้ตาผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็บ่ต้องรอฮอดมื้ออื่นเช้านะครับโทรมาได้เลยครับพี่น้องเอาเบิ่งยัง
ครับผม โทรมาเลยเด็กบันไดก็โทรมาโลด
เด็กไปได้ก็โทรมาโลด
รับสายเขา
เอาให้มันยางเข้าขอบไปเลยพี่น้องมึงมันหัก
ปิดก่อนได้ก่อน
โอ้ยใหญ่ครับ
จุดที่แล้วนี่ปิด ชั่วโมงเดียวปิดเลย
ชั่วโมงเดียวปิดเลยเนาะ
ครับชั่วโมง
ลงคลิปมือบ้านมือก่อนเลยพี่น้องโอ้นี่งามงาม
พูดบัดนี้ซุ่มสายมาทีหลังจังว่าบ่ได้ จักสิวางเลยเนาะเขาเจ้าซื้อก่อนมัดจำ
อ่าพี่ ครับผมเอาผู้ใดมองหาง่วงงามครับราคานี่หายากนะครับพี่น้องต้นแม่เด็กกับแสนกว่าเลยนี่ปกติครับตัวนี้
อืม ทายให้เพิ่นเบิ่งคักๆรถเวลาหาหาเขาเจ้าบ่ได้มาเบิ่งนะตัวจริงนะ
เอาเบิ้งราคาครับพี่น้องเอา แมนครับหาเพิ่นยุคไกลครับพี่น้องไทยเบิ้งหมกทุกหมองครับนี่
อ่า ทายเบิ่ง คักๆรถ ทายเอาจนเบื่อรถทายเบิ่ง
ไทยจนเบื่อพี่น้องเบิ้งจนเบื่อเอาเบิ้งไงมันเห็นทุกหมองบ่มีตำหนิจักหมองครับนี่
อ่า แต่ว่าบ่เบื่อหรอกคันแม่นว่างามนี่
โอ้ยง่วงงามนี่เบิ้งได้กับบ่เบื่อนะครับพี่น้อง
เบิ่งเบิดมือเบิดคืนก็บ่
แต่คนไทยกับเบิ้งไทยได้ตลอดครับพี่น้องเอาเนี่ย
ของงามมันเบิ่งบ่จืดเด้
โอ้ ยเอาสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้พี่น้องตอนนี้ก็แล้วพี่น้องเอาผู้ใดชมแล้วกับเปล่าโทรมาสอบถามครับต่อได้หลายขายถือส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้อง เอาสวัสดีครับคุณครูครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม